สิ้นสุดการรอคอย เผยข่าวดีทายาทคนแรก เปิดนาทีตุ๊ก ชนกวนันท์จัดพิธีให้ลูกสาวหลังไร้เงาสามีแต่อบอุ่นสุดๆ เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่น่ารักมากๆระหว่างตุ๊ก ชนกวนันท์กับลูกๆน้องแพรวและน้องภูมิล่าสุดแม่ตุ๊กได้โพสต์บรรยากาศพิธีแหมหมื่นเหมือนแม่ให้กับลูกสาวน้องแพรวโดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความบอกว่าพิธีแหมหมื่นเหมือนแม่พิธีที่จัดให้ลูกสาวแก๊งเราตอนที่น้องเหมือนแม่แล้วเมื่อเขาเปลี่ยนจากเด็กผู้หญิงเป็นผู้หญิงเต็มตัวเมื่อถึงวัยมีประจำเดือนครั้งแรกเด็กสาวกลุ่มเรา4คนอายุเท่ากันแต่ทยอยกันเหมือนแม่แพรวช้าสุดแต่มานะริเริ่มจากแม่โรจัดให้หนูนินเมื่อ3ปีก่อนจนปีนี้ถึงข่าวแพรวพิธีแหมหมื่นของพวกเรา support การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเขาจะได้ลดความตกใจกังวลรู้วิธีดูแลตนเองทั้งกายและใจคุณค่าของความเป็นหญิงและให้หนูตระหนักรู้ไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรใดๆขึ้นเมื่อไรแม่ตุ๊กก็จะอยู่เคียงข้างหนูทุกปัญหาแม่ตุ๊กขอบพระคุณแม่ๆจริงๆคือพ่อๆและเพื่อนแพรวทุกคนด้วยค่ะที่ช่วยกันดูแลมาตลอดทุกคำพูดและสัมผัสรู้ซึ้งเลยว่าลูกเราก็เหมือนลูกเขาและแท้จริงแม่ตุ๊กไม่ได้เลี้ยงลูกเดี่ยวอยู่คนเดียวมีแม่โรสแม่ปาแม่บีมแม่แตงประคองกันไปเสมอของขวัญแม่เลือกเป็นสร้อยไข่มุกที่เปลือกหอยสวยงามแข็งแรงไม่เปิดง่ายๆดูแลอบอุ้มเหมือนไข่มุกอันล้ำค่าภายในให้หนูนะคะปลอเด็กชายและพ่อๆรวมถึงลิปตาที่ยังไม่แหมหมื่นก็วิ่งเล่นรออยู่ข้างล่างและเตรียมอาหารขอบคุณของขวัญให้สาวน้อยจากแม่ๆนะคะ